น้องแล้วเนาะ
เอ้ยอันนี้ก็ห้องแอร์ห้องแต่เช้า
น้าสาว
ที่ว่าอ้ายกับน้องแม่นเนาะ
เอาแล้ว
อ้ายกับน้องคนละแม่
คนละแม่
คือข่อยนี่อ้ายกับน้อง คานตามกันออกมา
คือกันแท้
บ่คือ
ติดกันกับเฮาเลยนะ อ้ายเฮา เพราะว่าเฮาตีนยันเราออกมาก่อน <laughs> ขออนุญาตเด้อพี่น้องเนาะ เว้าอยู่ โอ้โห ตัวใหญ่เลย เอามาสิบ่ เอาเด้
ย่อแบบมือเดียว
มา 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 ปิ้งไก่
ปิ้งไก่
ย่อให้หมู่เฮิงหมู่ยุบไป ไปหมู่ยุบออกเทื่อ
เด้
เขาก็นำไปจี้เขาอะ
อ่ะ ได้เวลากินข้าวบัดนี้ เออ ซื้อปิ้งไก่ใหญ่มาแต่เซโน มาเด้อป้า มาพี้ มานั่งกินนำกันพี้ เพิ่นกินเบิดแล้วบ่ อันทั้งผู้ เพิ่นกินแล้วกินนี้เพิ่นว่า ใช่บ่แหละ ตูบน้อยได้เย็นได้นี่ เอาเด้อ ขอนั่งกินข้าวกินน้ำเนี่ย
มาเด้อ มาเด้อ
เอาไปจานนี่ บ่แหละ บรรณา นี่ ได้น้ำไปเด้เหรอ
เอาเข้า
เอา
เอาลาย
ปิ้งไก่ เอาตำบักแตง อิ่มอยู่หรอวะ ปิ้งไก่โตบักใหญ่
เอาไว้กว่า
หึ
ว่าเรา
บ่กินบ่เบิด บ่เบิดแล้วกระดูกมัน
พอแล้ว เจ้ายังตุ้ยกว่าเก่า
แม่นเนาะ แม่นเนาะ
เจ้าถ้วยแม่ ปิ้งโต ปิ้งเท่าไรนี่
ตัวแสนบ่
ไผสิถ้วยถืก คันไผถ้วยถืกนี่ถืกเลขโลด
ไปหาบ่ แผนที่
80 ตัวนี้ เอาออกนี่แม่จานนี่ แล้วก็เอาเจี้ยห้องจานก็ใส่
80 บ่ซั่น
80 ตัวนี้ ลังห้านกะแสน อันนี้ห้านขาประจำเด้
ซื้อไก่ตัวเท่าไหร่ซั่น 30
จักบ่ฮู้คือกัน
40 ขาย 80
เอาออกปิ้งไก่ ให้ตาแหล่เด้อ ให้ตาแหล่แกะเด้อ
มา มา มา
ปิ้งไก่ใหญ่
มา
มาป้า มากินปิ้งไก่ ว้าว เอาบ่เป็นหยัง
ต่ำเลย
เออ แปะใส่ถุงยางก็ได้ปิ้งไก่ แม่นแม่นแบบนั้นแหละ
ปิ้งไก่เซโน่เด้อ
เออ เอาแกะออก มาป้า เพิ่นอิ่มเบิดแล้วบ่ทางผู้ เพิ่นกินกินนี่บ่ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไก่ใหญ่เซโน
เด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันมา
เพลงของปิ้งไก่ใหญ่เซโน
มันใหญ่ปานใด กินสามคนอิ่มอยู่ดอก
เพราะอันนี้
มันโตมาแล้ว
เอนั่นน่ะมาຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ມາ 180,000 ແຖວບ້ານປົງນະ.
ແບບວ່າຮ້ານນີ້ມັນຊື້ນຳລາວປະຈຳເດ້ ລາວຫຼຸດໃຫ້ວ່າຊີ້ ຂາປະຈຳ.
ອັນນີ້ 80.
ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ ມາໃສ່ໄປທາງອັນນີ້
ແມ່ນແຫຼະ.
ອັນນີ້ເດ້
ແຈ່ວ ໄວ້ຄາກັບອັນແຫຼະ. ດຽວເຮົາຊິກັບກ້ອງກ່ອນ. ເປັນຫຍັງ ສີກເອົາໂລດ.
ເອົາສີກເອົາເດີ
ເປັນເຂ່ງເປັນຄາສີກນະ ເປັນຊິ້ນເປັນຊິ້ນ.
ມັນສີກຕົວນີ້ມັນກ່ອນເນາະ.
ສີກຄືນເນາະ.
ມາກັນດູດນັ້ນ ກົ້ນນັ້ນ.
ມາ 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 ມາເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນ. ເດີ ເອີ້ນແມ່ເມຍເຈົ້າແຫຼະ ເມຍເຈົ້າເບິ່ງຢູ່ບໍ່?
ເມຍເບິ່ງເດີ ມື້
ເດີ ກິນປີ້ງໄກ່ໃຫຍ່.
ເບິ່ງດູ ປ້າ ຂ້ອຍກິນແຕ່ລະມື້.
ມາເດີ ມາເດີ ເອົາ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນນຳກັນ. ເອີ້ນເມຍບໍ່ນະ? ຄືເອີ້ນ FC
FC ເບິດທຸກຄົນ.
ມາ ມາຊະ ແລ້ວປ້າ ກິນນຳກັນ
ເດີ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຂ້ອຍລູກຊາຍລາວເຂົ້າກ້ອງເລື້ອຍແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ເຂົ້າແລ້ວ.
ບໍ່ເຂົ້າແລ້ວ.
ມັນເຂົ້າບໍ່ລົມຕິ.
ໂທລະສັບນ້ອຍບໍ່?
ມາເດີ ມາເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນ.
ແລ້ວມັນຕ້ອງນັ່ງພີ້.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ພໍເດີ.
ເຂົ້າແຕ່ມືພໍ.
ເອົາ
ໂອ້ ແຊບເລີຍ ຕຳແຕງເນາະ.
ແຊບບໍ່? ໂອ້ ເຈົ້ານີ້ຕຳໝາກແຕງແຊບໄດ໋ຮະ. ມາເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນ ທາງພຸ້ນເພິ່ນກິນແລ້ວ ກິນນີ້ເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍກິນລົງໄມ້ລົງມືມາ. ຄະລຳນ້ຳກິນຕອນ ຄະລຳຕອນກິນນ້ຳພຸ້ນ. ນັບເຂົ້າ ໃຜບໍ່ເຊິງ. ບິດເອົາເດີ.
ມີແຕ່ຄົນມືໃຫຍ່.
ບໍ່ໄດ້ເພິ່ນສັບໃຫ້. ບິດເອົາເດີ.
ຍໍນະ.
ໂອ້ໂຫ ຕົວໃຫຍ່ເດ້. <laughs> ເອົາຊິບໍ່? ເອົາເດ້.
ຍໍແບບມືດຽວ.
ມາ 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 ປີ້ງໄກ່
ປີ້ງໄກ່.
ຍໍໃຫ້ໝູ່ເຫິງ ໝູ່ຍຸບໄປ ໝູ່ຍຸບອອກເທື່ອ.
ເດ້
ເຂົ້າກັບນ້ຳເປັບຊີເຂົ້າ ຫວານເຢັນ.
ກິນເຂົ້າກັບນ້ຳເປັບຊີບໍ່?
ຢ່າມອງຄໍຢູ່ ແມ່ນແລ້ວ.
ເຍີະເດີປ້າ.
ໄດ້ຍິນເບົາຫຼອດມາແລ້ວ.
ເຂົ້ານຳໝູ.
ແມ່ໄປເອີ້ນລາວມາກິນເຂົ້າປ້າ.
ພີ່ນາງເບົາຫຼອດມາໄປ ມາເດີກິນເຂົ້າ.
ມາ ມາ.
ເມືອກິນເຂົ້າບໍ່?
ຮະ?
ບໍ່ແມ່ນລາວເມືອກິນເຂົ້າ.
ເອົ້າ ຄືວ່າບອກລາວຖ້າກິນນຳກັນ. ແມ່ນລາວຊິເກັບໄຟບໍ່?
ບໍ່ ລາວຊິຕໍ່ໄຟເດ້.
ບໍ່
ແມ່ນລາວກູ້ເດ້.
ແມ່ນລາວກູ້ບໍ່?
ບອກລາວໄໝ?
ຈະຊິກູ້ໃຜ?
ອ່ະ ມານັ່ງກິນເຂົ້າກ່ອນເດີ ຂໍອະນຸຍາດປິດກ້ອງໄວ້ກ່ອນ. ກິນອັນນີ້ຕໍ່ບັດນີ້ ກິນໄດ້ແມ່ ອີ່ມແລ້ວ.
ອີ່ມແລ້ວ ກິນແລ້ວນະ.
ບໍ່ກິນເພື່ອເມຍແດ່ບໍ່?
ກິນເພື່ອອະໄລ ກິນເພື່ອອະໄລຈຶ່ງວ່າເດີ
ເບິດໄກ່ຕົວໜຶ່ງຕິ ແຊບຢູ່ບໍ່? ກິນຢູ່ບໍ່ມື້ອື່ນປີ້ງໄກ່?
ກິນຊັ້ນແຫຼະ.
ກິນເພື່ອກໍຄືໜ້ອຍແທ້.
ກິນເພື່ອຄືໜ້ອຍແທ້.
ໜ້ອຍໄດ້ກິນອີ່ມເດ້.
มื้ออื่นนี่สิมาตอนใดแต่เช้าอยู่บ่มื้ออื่นนี่
เออสิช่วยจักหน่อยมื้ออื่น
สิสวยจักหน่อย
สิสวยได้ย่อเฮือนมื้ออื่นนี่
เอ้าบ่เว้าเช้าบัดยังสวยบัด
อ๋อเราเว้าเช้าเลยมันสวยเราเลยเว้าสวยๆ
ไปซั่นบ่
เออ
คันเว้าว่าเช้าแล้วมันสวยคันเว้าสวยๆมันสิเช้าเนาะ
สวย เออ
โอ
ข่อย
้
ปัญญาเรา
ก็ฟังข่อยก็งงนะเอา
เว้าแบบผมก้อยบ่น่ะ
เออ
เจ้าว่าไผนี่ลูกชิดเบาลี
เออ
เอ้า
มี FC ถามมาเบาลีกับอัน
ตาทอง
พี่เนี่ยมาพี่เจ้าน่ะ
อัน
ยังไงลางมันเอ้าเราเป็นพี่น้องกับเบาลี แม่เรานี่เป็นน้องแม่เบาลีเนาะ
เอื้อยอันน่ะเอื้อย
เอื้อยบ่
เอื้อย
อันน่ะแม่บี้เอื้อย
แม่เบาลีเป็นเอื้อยเจ้าเอื้อยแม่เจ้า
อืม
เลยเป็นน้องเบาลี
น้องมาสั่ง
เนาะ
เออ
น้องแล้วเนาะ
เอ้ยอันนี้ก็ห้องแอร์ห้องแต่เช้า
น้าสาว
ที่ว่าอ้ายกับน้องแม่นเนาะฮะ
เอาแล้ว
อืม
อ้ายกับน้องคนละแม่
คนละแม่
คือข่อยนี่อ้ายกับน้อง
อืม
คือกันได้ฮะ
คานตามกันออกมา
ฮะคือบ่
คือกันได้เอง
บ่คือแล้วเนาะ
ติดกันกับเฮาเลยนะอ้ายเฮา
บ่คือแล้ว
เพราะว่าเฮาตีนยันเราออกมาก่อน <laughs> ขออนุญาตด้วยพี่น้องเนาะเว้าหยอกกันไป
เออม่วนเด้
เว้าหยอกกันไปแหล้วนะ
อ่ะสด
แม่ป้าอิ่มไหม
อิ่มแล้ว
จากความแท้มาเลยกินแต่สิ้นสร้างแบบแพงไว้ให้ค่อย
มันจัดจักบาท
จนแล้วก็เจ้า
คือก่อน
แซ่บเนาะปิ้งไก่ห่านเพิ่นนี่
แซ่บ
แซ่บได้แบบบ่จางบ่เค็มแบบ
ๆนัว
นัวอร่อยเลย
ไม่ได้
เอาเลย
มันยังเลย
กินเลย
โอ้แล้วว่า
เส้นนั้น ขีดเส้นมัน
<laughs>
เพิ่น
ตาดีมันนะ
ว่าคิดว่ามันยังมันจะเนาะ
เออ จะเดือดมันแหละให้มันยังไง
แต่เลือกเสื้อขาว
อ่า
ไปค้างอีกนี่แซ่บอีกแล้วนี่
แม่นมันสีเหลืองๆ
เอา กิน
อยู่กลาง
ผักคือบ่มีไผกินอันนี้น่ะ
บ่อยากพักนะ
แต่ว่าส่วนหลาย
กินเบิด
จะกินแต่เรากินแต่หนังมันเด้
นั่นสิได้คือมื้อนั้นน้ำมันยังหมดเลยเอากระปุ้นมาให้น่ะไผอยากคืออยาก
เผ็ดโพด
อือหือ
เดี๋ยวเผ็ดโพด
เผ็ดบ่ โอ้เผ็ด
คืออยากยังน้ำปลาเอ้ยนี่
ฮะ
คืออยากยังบัดนี้กินข้าวอิ่มเลย
คือใหญ่ อิ่มไหมเนาะ
บ่แล้วแบบกับข้าวกับหยังคือมื้ออื่นนี่นะข่อยสิซื้อมาให้ชูกิน
จังได้นะ
ยังบ่จัก
จักเว้าถือแล้วเนาะ
เก่งหรือไม่บ่
กินได้เบิดนะ
ยังเลยเว้ยแบบบ่ได้เลือก
บ่เลือกนะ
ฟังแน่ปะ เราบ่ได้เลือกกินนะ
เอาจะพุ่นเขา เว้าสบายกินพุ่นก็เขาบ่ได้ยากนะ
กินยังกิน
ไทยเขาโอ้เองกินสบายแล้ว
จับแจ่วแล้ว
เนี่ยนะลุงนะมาให้ลุงนะ
กินได้เบิดเลย กินได้เบิด
มันกินเนาะ
บ่ได้ตินะ
มีน้ำบ่
เรื่องกิน
มี
เออมาทาง
ขออนุญาตกินน้ำก่อน
กินไม่ได้กินไทยแต่เขาจะท่วงแล้ว เองกินได้เองกินสบายเหรอ
ถ้าเว้าภาษาบ้านโคกอีหลีนั้น อาจสิบ่เข้าใจยากเติบได้เว้าไวเด้
โอ้เค้ก
เว้าไวได้ป้าเข้าใจอยู่บ่
เข้าใจ
เข้าใจมันก็พอฟัง
แบบว่าเว้าแล้วมันสิ
อืม
คันจับกลุ่มกันประมาณ 6-7 คนว่าซั่นซะ
เอารวมแล้วติ
<laughs>
คนร่วมมันยังคัก
อย่าเว้า
บ่ว่าละลายลายกันนะติบ่
อย่าเว้าแล้วว่าสิชุด
ว่าตายสิ
อย่าเว้า
มันตายติ
พ่อติ พ่อเรา
บัดสิชุดนี่ บัดสิชุดแล้วเว้าแล้ว
เออ
เออภาษาบ้านโคกเด้
ใส่
แล้วว่าเต้
ปลาตะ
เอาค่ายบัง
เพราะว่า เดี๋ยวว่าหลายไม่ได้สิหัว
เว้าแนวหัวแล้วมันจังบ่เฒ่าไวยาได้กินไหมนี่
เอากินเลยกินกิน
เดี๋ยว
ได้บ่จะนางวะมื้อนะมื้อตอนเมียน่ะเอาแม่
บ่บ่ได้เอาบ่ได้เอา
เดี๋ยวไหนครับยัง
มานี่
บ่ได้เอา
นอนบ่มื้ออื่นนี่
บ่ใกล้สิแล้วเฮือนก่อนสิขุดเอาละลาย
นอนเว้าถามหมู่
จึงหาปลูกอยู่นานะ
มาปลูกไว้เนาะ
แม่นอยู่
มาปลูกเด้อไผเทนาดงนาทามน่ะ
ไปขุดเอาอยู่บ่
ขุดเอามาปลูกอะละลายอะแคมหัว
แซ่บไปตำหุงห่านเพิ่นตำมักทุตำมักแตงห่านเพิ่น
ในแค้นทางนี่บ่ นะคะ
นางหลายอึดแท้ได้แถวบ้านน่ะ
ยังบ่ทันได้ไปหาลูกสาวอยู่มัน
โอ้มานอนก็
เพื่อแกงหน่อไม้ยังบ่ได้ใส่ฮอดยา
เช้าเช้าก็ได้นะใช่มานอน
แบบเฮาลึงแล้วล่ะ
นางบ่มีนะบ่มี
มาไว้ไปเลย
บ่นอนก็ได้เด้ เฮามาใหม่มันคือไกล
คือบ่ได้เบิ่งไปเลยเนาะไอ้เดี๋ยวนะ
คันมีก็อยู่ในตลาด
บ่หึงเลยนะ
เพิ่งชั่วโมงนึง
คันคือผู้ชายครับนะ30นาทีแล้ว
เบิ่งโมงจับชั่วโมงให้คือเพิ่งชั่วโมง
บ่นี่คือว่าเขาเดียวคือว่าขับรถคือว่าเฮาชมมันชมนี่มาเรื่อยนะแบบฮอดแหละ
<laughs> มันลึงอะเด้
มันทางง่ายไป
เออมันค่อยมาเรื่อยเนาะ บ่ว่าแล่นว่าไว
ข่อยยังเที่ยวกูมื้อเดียว ข่อยยังบอกว่าบ่ได้ไกล
มันดึงเลยมันดึงเลย มันมาไว้
ข่อยว่าบ่ได้ไกลทำดงมะแงวเด้นี่
โอ้ยบ่ท้อ
ดงมะแงวไกลกว่าอีก
ตรงแง่ได้ไกลกว่าเนาะ
ดงมะแงวไกลกว่าเด้
ออกไป
โอ
ดงมะแงว้จากเซโนไปนี่
ย ไกลไกลที่ดงเงี้ยน่ะ
25ลักอันนี้มาฮอดพี่บ่ได้ฮอดได้
เขาจากได้
มาฮอดอัน
จากบ้านใหม่มาหา นั่นทางกกกจิกไงกันนั่นก็ยังเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้ยังบ่
ลงมาแง่มันก็แปะทางใหญ่บ่
บ่แล้ว
แม่น
ทางใหญ่แล้ว
ทางไงบ่ใช่
ไปทางใหญ่แหละ
ดงมะแงวจากเซโนไปดงมะแงวประมาณ25ลัก คันบ่กลัวเพราะว่าไปฮอดโนนสันนี่30เพราะว่าซื้อก็สิโฮนี่ซื้อรถใหม่มื้อน่ะ
ลงมาแง้วนี่ฮะเบิ่ง
เฮามา
มัน มันบ่ได้กลายบ่โรงงานน้ำตาล
บ่แล้วโรงงานน้ำตาลฮอดไกลดงมะแงว
อืมนี่ ผมสิพอๆกันแท้กัน
จากบ้านดงมะแงวไปโรงงานน้ำตาลประมาณ3ลักบ่คือ 4 ลัก
ต้องสิพอๆกันแท้กับมัน
บ่อยู่นี่อยู่
บ่แล้วสองลัก
12แต่คาในตัวเมืองของแขวงสะหวันนะเขตออกมานอกเลย สองหลักเลย
บ่แม่
ฮะ
น
ก็แม่นน่ะแล้ว
มันก็แม่นั่นแหละ
ได้
เออ
แต่ใน
ชิโน่บ่
แม่น
แต่ลักหนึงออกมาแต่ละ
ได้ชิโน่บ่มาหาพี่นะว่า
เออแม่นลัก
6ลัก 7
12เนาะได้พุ่นมานี่
ที่รัก 12แล้วลงไปพุ่นก็เป็น
<laughs> แม่น
เนาะแต่พุ่นมามัน 30 ลักเลย
ไล่แต่พุ่นมาแม่นแหละเออแม่นอยู่
ได้ชิโน่บ่มาหาพี่บ่
มัน20 กว่าลักแท้ไม่พอๆกันแล้วกับบัด
บ่ไล่แต่สวรรค์มาหาบรรทัด
ไปฮอดพุ่นแล้ว
ไหลแต่สวรรค์พุ่นแหล้วมา
อืม
มาหานี่เป็นรัก
หาบรรทัด
ลัก 12
12 เมื่อฮอดบ้านเฮาก็รักหยังเหมือนรัก 4รัก 5
มันนี่ก็ไล่ไปฮอดซิโนพุ่นค่ะ
นี่ก็บ้านเฮามันก็ 6ลักปลาย
อันนี้ก็โซ่เส้นทางกัน
บ้านเฮา
10 18 ลักเว้ย
ห่ อไว้นี่บัดอยากอีกกินอีก
6 ลักกว่า
แม่นน่ะเนาะ18 ลักแต่นี่เมื่อหาบ่อันน่ะ
กินดิ้นบ่เป็นนะ
หาชิโน่เฮาน่ะ
อ่ะขออนุญาตกันเด้อเก็บถ้วยเก็บบ่วงก่อน อ่ะกินข้าวกินน้ำแล้ว ทางลุงเพิ่นก็ อยากเฮ็ดให้แล้ว แล้วเพิ่นก็สิได้เมื่อส่ง เพิ่น
อืม
สร้างรุ่นนี้สร้างรุ่นบูฮานแน่
ฮะ
สร้างรุ่นบูฮานว่าเครื่องไม้เครื่องมือก็ยังใช้เรื่อยอยู่
เก่า ไอ้น้องเอ้ย เรือยังเก่า
ตัดพื้นเผาถ่านกับอันนี้บ่ว่าแหละ
ยังเก่า เรือนี่แล้ว
เออ อ๋อเราตัดพื้นเก่งแท้ละว่ะผู้เอาจักยังบ่เต็มรถก่อน
เมื่อกี้มันได้กินเนาะเขาหากินเนาะกินเนาะ ไปรัด ถ้าถอดทม ลูกเรียวแล้วเมื่อกี้ เป็นเมื่อยแล้วก็ แต่มันตั้งได้เรา เราไม่จักเลย
เอาเด้อ ผู้มีจักให้ผู้นี้เอาไปตัดช่วย
อ๋อแต่เขาอันดับถอดทมแต่เขาตาย
เออ
เราตัดไล่เราเมื่อย
อืม
อะไรมันตั้งได้เราอ่ะ
เดี๋ยวเช้าสุด
เรือแรกก่อนวะ
<laughs>
ว่า ตัดให้เรา ยังเต็มป่ะเต็มรถมา ไม่ได้ย้อน
ลองเด้อ แล้วนี่พากันเมื่อบ่นี่
14 12นี่บ่เอาตัวใหญ่นะมา
เนาะ
โอ้ผู้ละมุงหลังคาอัน นั่นให้ป้านาง มุงไว้ซั่นฝนตกมันก็บ่รั่วเนาะ เพิ่นเอิ้นหยังอันนี้เฮ็ดแบบนี้นะเอิ้นหยังก็ เอิ้นหยังเฮ็ดแบบนี้นะเอิ้นหยัง
เฮ็ดอันใด
เอาอันเฮ็ดไว้ไว้ซี่น่ะนะเพิ่นเอิ้นหยัง
อ๋อบากเสา
เออบากเซา
เขา
อ่า
ภาษาบ้านเฮา
บากเสาไว้มื้ออื่นก็แบบว่าย่อขึ้นจะได้ใส่เลย
มา ย่อขึ้นให้ใส่เลยโลดติ
คนไทยเลยเขาได้คนไทย
จักแล้วบ่จัก
เจาะเช้าบ่
<laughs>
ฮะ
ปาดพอก
พอกบ่
ปาดพอกใส่ไม้เครื่อง
แม่นบ่โอ้ย
เอาเด้อ
นะ
ภาษาไทย
ภาษาไทยเพิ่นบ่มีนะแบบนี้เพิ่นมีแต่
เฮ็ดพอกมัน
เอาเฮ็ด
นี่ก็บากเสาไว้
บากเสา
หน้าเสา ก็จะได้เอา
เขาอะไร
อย่างมันใส่มื้ออื่นนี่
ฮะ
เป็นเครื่อง
บ่อนเฮ็ดใส่ไม้ใส่ตอกหั้นแหละเนาะเสาต่อ
เล็กเลยญี่ปุ่นน่ะเขาเล็กเล็กลูกเดียว
หือ เออมีแต่เหล็กแหล้วต่อเอา
สบายใคร
นี่เล็ก
เขาใส่เล็กเลยญี่ปุ่นน่ะ
จอดเป็นบ่เจ้าจอดเหล็กนะ
โอ้ยบ่ได้แล้ว
อ่านนี่แล้วข่อยจังเอาไม้มาให้
แค่ตาว
<laughs> เพตา
จะพากันไปพุ่นอยู่บ้าน เป็นงานเป็นอาทิตย์
เออ
เห็นตาหน่อยเนี่ย ผมตาอะไรเงี้ยถึงก็นี่มาได้
เกียนออกบ่นะ
เออ
เออ
ยาวอยู่
ไปช่วงนี้ดิ คือแล้วก็ดิ
พอดีงาม โอ้ตัวไปเบิ่งลาวโมงก่อน เจ้าแล้วสิปบไปจักย่างไปนี่ โอ้ได้เราได้หญ้ามุงบาดนี้เย็นจุ้ยๆว้าเจ้าคักแท้อันนี้เย็นแล้วบาดนี้เนาะบ่พอซ้ำติอืมบ่พอซ้ำเอาหยังใส่บาดนี้ทางนี้ผ้ากระตาด
พานี่
อ๋อผ้านี่ใส่
แบบนี้
เออ
บ่มีฮอด
พอดีเย็นบาดนี้กว้างคักปานหยังเนาะ
ตัวนี้ใส่บ่บลอด มาเอาตัวนี้ไปใส่ปะ
เอ้าหางคาเจ้าอะนะ
โอ้ย
เอาแล้วเอาพานี่ใส่กระเพาะแล้ว
ฮะ
ใส่พอแล้วเราพอได้บังแดดนั่งกินข้าวเนาะ
เพราะมันสูงแน่นะเพราะมันมีหัวมีหางแน่จังหน่อยบางหันมันต่ำมันลิ้นลอดออกลอดค่ะ
อืม
มันบ่มีแดดอ้าวเนาะ
จอยจอยจะเตะแล้วนั่นยังไม่ได้หัน
<laughs> พาได้ให้ตาแหล่แล้วอันผ้าเซาะๆอีก
ตามัน
ระวังได้สีเข้าในได้ถึกตา
กินก่อนกินก่อนทำมันเสียมันเสียผ้าในหัวเขา
มันจะเล่นข้างใน
ในหัวผ้าหัวเขา
นี่ไม่ตายเลย นี่ไม่ตาย
แอบดอกเห็ดให้มันสูงวิดหัววิดนั่นซื่อ
ทำฉันได้สูงเลยก็ฮ้อนนะลมแดด
อืมแดดมันส่องติ
แต่ช่องแล้วให้มันพอดีทางยากโอเค
ไม้หยังตัวนี้ มาวะมาไม้เอ้เนาะ
เทียงกันอยู่เนี่ยมันไม่จิกคนนึงก็
ไม่ขี้เล็ก
ดมเบิ่งให้ <laughs>
ไม่ตับเต่า
เออ
หาถามเพิ่นผู้มานี่บอกอัน
อ๋อ
ตามุงกระต๊อบ
แม่นแล้ว
ฮะ
แม่นแล้วถามแล้วก็มาว่า
เอ อบ่ต้องโซเล
แต่จัก
เรามาก็
กัน
เฮาไปเทียงกันอยู่
เรามาก็บ่แม่นเราหา
เฮาไปเทียงกันอยู่
แม่นผู้หนึ่งบ่หา
ฮะ
ลุงศูนย์ได้หา
อันนี้เหรอ
เราเป็นผู้แก่มาให้ซื่อ เฮ็ดแล้วเลยเมื่อทันบ่เฮือนนั่นเพิ่นเฮือนดีเพิ่น
3 โมง
ว่ามัน
3 โมงทัน
โอ้เมื่อก็เพื่ออาบน้ำอาบในเนาะ
เพื่อสิอาบน้ำอาบใน
เพิ่นมาสามนะสามมันทัน
2 โมงนะบ้าน
2 โมง
ตอนนี้บ่ายโมงกว่าล่ะ
โอ้ยบ่ทันบ่ทัน
ท่านก็เมื่อเฮาเสียกันไผมื้อหน้าพุ่นแหล้วบ่เป็นหยัง
จักนี่เล่นนี่คือเพิ่นประกาศได้ที่ได้ยินหยัง
มันประกาศอยู่แต่หากมันเฮาอยู่ไกล
หลายบ่ฮู้หยังบ่ฮู้หยังเนาะ
ฮู้
เพิ่นเอาเงินมาหาแจกมันบ่ได้นำหมู่
บ่ได้หมู่นะ
โอ้ย
10 ล้านบ่ได้นำหมู่
แล้วแล้วซะ
เฮ้ยนี่ว่าได้เงินได้เงินบ่ได้ สนได้เขาเอานอนก่อน พยายาม เขาได้ผ่านแล้วเนาะจั่ว
โอ้คักแล้วของเราพรแม่นเราสิเอาน้องอ้ายเอ็นมาคือเจ้า
เราก็รูปนะ
แล้วเอารุ่นพรมาโลดภาค
เป็นเรารูปเรื่อยนะนี่
<laughs>
เราใช้อย่างเดียวนะ
ว่าเพิ่นเด้เบิ่งเบิ่งอันรุ่นอ้ายนะย่อขึ้นมึงดูย่อขึ้นเบิ่งนี่แม่ผ้ารุ่นอ้ายนะ
เออนี่
เออ
หน่อยเนี่ย
รุ่นอ้ายแล้วผ้าแล้วโอ้รุ่นอ้ายอันนี้บ้านนี้น้อยรุ่นนี้
นั่น
รุ่นน้องอะน้องละนั่นรุ่นพ่อนี่ได้จะเฮ้ยรุ่นยังรุ่นพ่อตู้บ่
ตู้ได้นี่
บัดคมแล้วรุ่นพ่อตู้
เออ
ผ้ารุ่นพ่อตู้บัดคมแล้ว
เราจะให้ลงรุ่นอ้ายมันมาให้เราเอารุ่นนี้ไปก่อนเรา
พันแบบนี้ไปก่อน
มันผ่านก่อนเราอะผ่านนี่ก็ทำ
โอ้ไม่ขี้เล็กกะลีมินคิวกุ้มกุ้ม
ถ้ามันบินเอาไม่นะถ้ามัน
มันเล็กแกนดำ
ไม่คิดเล็กดีบ่แลนี่เว้าบ่ถึกสร้างแลสร้างแลบ้านนานี่
อากาศมันคือกี่นี่คือนี่กี่นี่
เป้าไว้เลย
ฮะ
อันนี้ไม่ทักตาบ่นี่
ไม่คิดเล็กมันสีดำเด้
บ่กึนมันคือแท้จ้ะกึนมันสีเขียวๆแท้จ้ะคืนขี้เล็กแท้
เล็กมันด
เดี๋ยวมันแก่นสีดำเด้ ถ้าเป็นไม้จิกนี่มันสินักจมกว่านี้แน่นกว่านี้ โอ้ยมันจะว่า
บ่แม่นดอกไม้จิก
เออแต่ นี่เปลือกมันนี่
ฉีกให้เพิ่นแน่
แก้ไขนี่
ฉีกให้เพิ่นเบิ่งแน่น่ะ
นี่นะน้ำแข็งเจ้านี่
เราก็ยังเว้าอยู่ไม้อันนั้น
บ่
ไม้ตับเต่าลุงว่าไม้ตับเต่า
ตั้งแหล่ค่าใจอยู่นี่ ว่าไม่หยัง
ใจ ค่าใจ
ฮะ
เดี๋ยวต้นอีกกันได้เหรอ
ก็ธรรมดา
ไม้ตับเต่าเราอะลุงเราว่าไม้ตับเต่า
มันก็อ่อนอยู่ อ่อนอยู่มัน
เบิ่งอยู่ดอกเนาะ
สิใครก็ไม่บักนิ้ว
<laughs>
มีปลาอยู่
โอ้ทางลาวสิแล้วได้เราเฮ็ดพู เทคานหั้นก็ใส่ตะนางก็แล้วแล้วเนาะ
งาน ใส่มาละแนง
โอ้ไม้ขะแนงเนาะลืม สิไม้นิ้ว
สาบ้านเฮาเอิ้นแม่นิ้ว
ไม้นิ้วบ้านเฮาเนาะ
บ้านเขาเอิ้นแม่ละแนง
<laughs> ไม้บ้านเพิ่นเอิ้นขะแนงบ้านเฮาเอิ้นไม้นิ้ว
สาวถาวรเฮาไม่เป็นบ่ได้สาวบ้านเฮา
<laughs> แล้วเพิ่นใช้เป็นนิ้วทำสองนิ้วนี่
ไม่หงเดือยว่าไง
แม่น
ไม่หงเดือยเขาพาเศษมันนั่น
อันนี้คือน้ำ คือน้ำก๊อกอันนี้
ไม่หงเดือย เขาพาเศษมัน หน่อย
เอาขึ้นผู้เดียวได้อยู่บ่ ฮะ โมงผู้เดียวก็เป็นบาทนี่ พี่เด้อน้ำเป๊ปซี่อยู่พี่เด้อ <laughs> น้ำเป๊ปซี่อยู่น้ำก๊อกพี่ห้อยเห็นพี่
ใช้ได้หญ้านั่น ชูบยาใช้หญ้าได้
<laughs>
ไม่แล้วเรา
โอ้สูงกว่าเก่าก็ได้จอดฮอดรถจักรคนได้หั่นเนาะ โอ้ อันนั้นน่ะไม่ยิงเฮ็ดอันนั้นน่ะเราเว้าปะนางเว้าน่ะ กะเกียมไว้มื้ออื่นกะมา ยกเสาขึ้นแล้วเนาะผู้ นี่เด้อ
เอ๊ะ นี่เหรอ
คัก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 เด้
โอ้ยยืมได้
เด้
เอาไว้ยืมเลย
อากาศร้อนอบอ้าว
ผมนั่นดีครับ
สี่หามือของเขาอะ สี่หามือ
ต่อแล้วเนาะ
ร้อนร้อนร้อน
เพื่อนก็จังยิงในเพื่อนนี่
ฮะ
เพื่อนก็ ขึ้นมาเพื่อน
เก่งบ่
เก่งๆขึ้นเทิงได้เพื่อน
กะไว้ดอกเจ้าเอาขึ้นได้ว่าเสาสามคนมื้ออื่นนี่
ตัวได้อยู่แบบนั้น
ฮะ
ได้อยู่
เสาปูนได้
โอ้นะ สามคนเนาะได้
ได้ดิ
เพราะกี่ว่า3 เมตรอะไร
แดดมกเท่าได้บาดนี้
เฮ้ย
หมูสบายเป็นหยังเนาะ ควรมักน้อยๆเนาะแหละ
ควรเด้ควรหิโม พวกอันของสร้างอันเพิ่นเด้
ตั้งเขาเลยดิ
บ่ตั้งขึ้นเพิ่นก็เอาควรจับจับจับทอหมากซ้ำ3นิ้วนะ นี่สิแล้วเด้ เอาเล็กซิวเด้พันทีๆแล้วก็เซาะเซาะ ป้าจ้ะ แดดมกเท่าเรียบร้อยบ่บัดนี้ เขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเนาะ แล้วอันนี้แหละเมื่อบ่หรือว่าเฮ็ดหยังต่อบ่บัดนี้ เฮ็ดเมื่อติ
ก็บ่ไม่เครื่องงาม
บ่ไม่เครื่องบ่ได้ครบไม้เบิ่งก็ไม้งามคือหยัง
เราก็ได้
คันอยาก
ครบแต่คันไหลเนาะ
คันอยากกบก็มีแต่แป้นแหละคันมันขี้ร้ายอะคันตัวใดขี้ร้ายก็กบ
ไม้เพิ่นน่ะ
งามได้มีแต่ไม้ร้อยได้ บ่ได้กบเฮ็ดมาเท่าใดหลังก็บ่ได้กบไม้จับขึ้นจับขึ้นโลด
ไม่ให้
เพราะว่าขึ้นโครงหลังคา อ่ะให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนให้สิจบคลิปก่อนพี่น้องมื้ออื่นพุ่นแหละพ้อกันเนาะบ่แหละ มื้ออื่นพ้อกันแต่สวยๆว่าแหละว่าสิเว้าแต่เช้าว่ายันมาสวย เจ้ามาสวยบ่ได้หรอกเจ้าอยู่ใกล้ลุงทองน่ะแล้วไปแย่โลด
เช้าอื่น
<laughs> มันเป็นแย่เจ้าแล้วคันเจ้ามาช่วย
ช่างหัวบ่เหรอช่าง
อย่างว่า
งัวโชว์บ่
งอสู้นะ
เช้าแล้ว
ว่านี่แหละ
ซักยาบ่เช้านี่ ซักยาก็เช้าแล้ว ฮะจังได้คลิปนี้ไปแล้วเฮาก็ได้ ทางเพิ่นก็สิเตรียมตัวเมื่อเฮาก็สิไปเวียกต่อเนาะ ฮะจังไดก็ เป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปแล้วพ้อกันมื้ออื่นบ้านปะนางเด้อ สบายดี